สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 401 นะครับ ก่อนอื่นก็อัปเดตก่อนนะครับสำหรับผู้ฟังที่ฟังผ่าน Charoenjit Podcast ผ่าน Apple Podcast Spotify แล้วก็ Podbean นะครับ ก็มีการอัปเดตนิดนึงผมไปเปลี่ยนชื่อ ตัว Podcast นะครับ แต่ว่าคิดว่าสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับผู้ที่จะไปกดติดตามใหม่หรือจะลองไปค้นหาเนี่ยจากเดิมใช้คำว่า Charoenjit Podcast นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น Charoenjit เฉยๆนะครับ CHAROENJIT นะครับก็จะได้ใช้เป็นชื่อเดียวกันกับใน Blockdit ใน YouTube แล้วก็ใน SoundCloud ด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็น Charoenjit ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับ episode นี้นะครับก็มาพูดคุยเรื่องหุ้นกันต่อนะครับตลาดหุ้นไทยในวันอังคารที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าในตลอดทั้งวันเนี่ยอยู่ในแดนลบนะครับเหมือนกับว่า จะโดนมีแรงขายกังวลเรื่องของการชุมนุมกังวลเรื่องของการ เรื่องของสถานการณ์โควิดในต่างประเทศแต่สุดท้ายนะครับ ตลาดหุ้น ขึ้นมาปิดบวกได้เล็กน้อยที่ 0.98 จุด ดัชนีปิดที่ 1,208.95 มูลค่าการซื้อขาย 45,732 ล้านบาท ตัวผู้ซื้อหลักนะครับก็ยังเป็นรายย่อยอยู่ซื้อ 1,845 ล้านบาทนอกนั้นขายหมดนะครับทั้งต่างชาติขาย139 ล้านกองทุนขาย969 ล้านแล้วก็โบรกเกอร์ขาย735 ล้านตลาดหุ้นไทยก็เหมือนจากจะลบก็กลับมาอยู่ในแดนบวกได้เล็กน้อยก็ต้องติดตามต่อไปสำหรับประเด็นเรื่องของการเมืองในประเทศแล้วก็เรื่องของ สถานการณ์โควิดจากต่างประเทศนะครับ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้น IPO พอดีไปนั่งดูข้อมูลย้อนหลังก็พบว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีหุ้นเข้า IPO ในตลาดหุ้น จำนวนถึง8ตัวนะครับเดือนเดียวเนี่ยเดือนตุลาคมเดือนเดียวมีหุ้นเข้าจดทะเบียนเป็นหุ้น IPO ถึง8ตัว แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ตลอดปี 63 ที่ผ่านมาถือว่ามีหุ้น IPO น้อยมาก ย้อนกลับไปช่วงต้นปีหุ้น CRC เป็นหุ้นตัวสุดท้ายสำหรับตลาดเซ็ตนะครับสำหรับตัวเซ็ตที่มีการจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ CRC เข้า IPO ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ถ้าจำกันได้เราก็เจอสถานการณ์เรื่องของโควิดเจอเรื่องของความผันผวนของตลาดเรื่องอะไรก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันถ้าไปย้อนไปดูหุ้นที่ จดทะเบียนในตัว MAI ตัวล่าสุดก่อนที่จะเจอเรื่องโควิดเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปถึงตัว YGG หรือบริษัท Yggdrasil ที่จดทะเบียนเข้ามาในวันที่ 7 มกราคมเท่ากับว่าช่วงต้นปีเนี่ยมีแค่ YGG แล้วก็ CRC เข้าจดทะเบียนนะครับตัว CRC ก็วันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เจอสถานการณ์เรื่องโควิดเรื่องของตัวตลาดมีการปรับตัวลดลงผันผวนต่างๆ ก็มีการเว้นวรรคไปจนกลับมา หุ้นตัวแรกที่กลับมา จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นตัว IPO นะครับแล้วก็เข้าซื้อขายเนี่ยก็คือตัว STGT นะครับหรือว่าบริษัทศรีตรังโกลฟส์นะครับ เข้าจดทะเบียนวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ย2 กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็มีหุ้นเข้าจดทะเบียนในหลักทรัพย์จนมาถึงตัวล่าสุดก็คือตัว D House เนี่ยมีทั้งหมด 13 ตัวแต่อย่างที่ได้เรียนคือใน 13 ตัวนี้เนี่ย กว่า มีหุ้นถึง 8 ตัวที่เข้ามาจดทะเบียนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็เลยอยากจะมาย้อนดูนะครับว่าตัวหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวที่ได้เข้ามาจดทะเบียนในช่วง ตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ย มีตัวอะไรบ้างทำธุรกิจอะไรบ้างแล้วราคา IPO หรือว่าราคาปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะไล่เรียงไปตาม วันที่ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับตัวแรกนะครับตัว STGT เข้าจดทะเบียนวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ทำธุรกิจก็คือตัวบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับธุรกิจเนี่ยผลิตและจำหน่ายถุงมือยางธรรมชาติและถุงมือยางไนไตรนะครับราคา IPO 34 บาทราคาล่าสุด 88 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในตัวกลุ่ม จดทะเบียนอยู่ในตลาด MAI นะครับก็คือตัว SICT นะครับ SICT นะครับบริษัท Silicon Craft Technology จำกัดมหาชนนะครับจดทะเบียนวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับราคา IPO 1 บาท 38 ราคาล่าสุด 4 บาท 24 โดยทำธุรกิจวิจัยและพัฒนาเพื่อออกแบบและส่งมอบวงจรรวมหรือว่า Integrated Circuit Design หรือว่า IC นั่นเองนะครับหรือ Microchip ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของอุปกรณ์ RFID โดยการว่าจ้างผลิตเพื่อจำหน่ายให้แก่ลูกค้าภายใต้เครื่องหมายการค้า SIC หรือว่า SIC นะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว IIG บริษัท I&I Group จำกัดมหาชน จดทะเบียนในตลาด MAI วันที่ 6 สิงหาคม ราคาหุ้น IPO 6.60 บาท ราคาล่าสุดปรับขึ้นมาแรงถึง 18 บาท 90 สตางค์นะครับ ธุรกิจที่ I&I ทำเนี่ยหรือว่าบริษัท IIG ทำเนี่ยก็คือ 1. เป็นธุรกิจที่ปรึกษาและให้บริการออกแบบติดตั้งระบบบริหารจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า หรือว่า CRM และให้เช่าระบบซอฟต์แวร์จากทาง Salesforce Salesforce ก็เป็นตัวระบบจัดการธุรกิจที่ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ มีชื่อเสียงนะครับ 2 คือเป็นธุรกิจที่ปรึกษาและให้บริการออกแบบติดตั้งระบบวางแผนทรัพยากรองค์กรหรือว่า ERP เป็นตัวแทนจำหน่ายระบบซอฟต์แวร์จากทาง Oracle นะครับ 3 ก็เป็นธุรกิจที่ปรึกษาด้านการวางแผนกลยุทธ์แบรนด์หรือว่า Brand Strategy แล้วก็การสร้างและบริหารประสบการณ์ และการตลาดดิจิทัลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือให้บริการจัดหาบุคลากรในส่วนงานสารสนเทศนะครับ IIG ก็ราคา ร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวถัดมานะครับบริษัท ETC นะครับบริษัท EarthTech Environment จำกัดมหาชนนะครับ เข้าจดทะเบียนในตลาด MAI วันที่ 18 สิงหาคม ราคาจดทะเบียนราคา IPO 2.60 บาทนะครับราคาล่าสุดถอยลงมาอยู่ 1 บาท 75 สตางค์นะครับเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากโรงงานพลังงานทดแทนนะครับให้บริการด้านการออกแบบวิศวกรรมโรงไฟฟ้าจัดหาเครื่องจักรและอุปกรณ์โรงไฟฟ้า และก่อสร้างโรงไฟฟ้าแบบ ครบวงจรนะครับ ก็ ETC เป็นตัวหนึ่งที่ตอนนี้ราคา drop ลงมานะครับ ตัวถัดมานะครับจดทะเบียนในตลาดเซ็ตนะครับก็คือตัวบริษัท SCM นะครับบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนนะครับจดทะเบียนวันที่ 8 เข้าซื้อขายวันแรกวันที่ 8 กันยายนนะครับราคา IPO 1บาท90 สตางค์ราคาล่าสุด1บาท93 สตางค์นะครับเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าในกลุ่ม ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคทั้งภายในและต่างประเทศผ่านธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวธุรกิจเครือข่ายที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตัวถัดมานะครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ตัวเซ็ตเช่นเดียวกันนะครับบริษัทไมโครนะครับตัวย่อ MICRO นะครับจดทะเบียน ซื้อขายวันแรกวันที่ 1 ตุลาคมราคาซื้อขายราคา IPO 2.65 บาทราคาล่าสุด4บาท58นะครับ ไมโครหรือว่าบริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชนเนี่ยให้บริการ สินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือ 2และสินเชื่อประเภทอื่นที่มีรถบรรทุกมือ 2 เป็นหลักประกันนะครับปัจจุบันมี 12 สาขาในพื้นที่ภาคกลางและ ทั่วทุกภูมิภาค ทั่วประเทศนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นช่วงของการจดทะเบียนถ้าจำกันได้ในช่วงเดือนตุลาคมจะมีอยู่ 3 วันวันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่มีหุ้นเข้ามาจดทะเบียนต่อเนื่องกัน 3 ตัวนะครับวันที่ 7 ตุลาคม ตัวหุ้นบริษัท KK นะครับหรือว่าบริษัท K&K Superstore Southern จำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคภายใต้ชื่อร้าน K&K Superstore นะครับอยู่ทางภาคใต้นะครับราคาเข้ามาจดทะเบียนเนี่ย ขอไปครับ88สตางค์นะครับราคาล่าสุดอยู่บาท30สตางค์นะครับและถัดมาวันที่8ตุลาคมก็เป็นบริษัทชื่อว่า SK บริษัทศิรกรจำกัดมหาชนนะครับจดทะเบียนในบริษัทในตลาด MAI เหมือนกันกับ KK นะครับ ราคาเข้ามา IPO เนี่ย80สตางค์นะครับราคาล่าสุดอยู่93สตางค์โดยบริษัทศิรกรเนี่ยเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรง แล้วก็ให้บริการรับเหมาก่อสร้างโยธาสายส่งและ สายจำหน่ายไฟฟ้า นะครับแล้วถัดมาพอวันที่9ตุลาคมเนี่ยก็มีอีกบริษัทหนึ่งจดทะเบียนในเซ็ตนะครับก็คือบริษัท NRF นะครับหรือว่าบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชนนะครับ ราคา IPO 4บาท60สตางค์ราคาล่าสุดอยู่5บาท70สตางค์นะครับก็ประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงรสอาหารนะครับอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงสำหรับประกอบอาหารอาหารมังสวิรัติที่ไม่มีส่วนผสมของไข่และนมอาหารโปรตีนจากพืชแล้วก็เครื่องดื่มสำเร็จรูปชนิดผงและก็น้ำนะครับอันนี้คือตัว NRF นะครับ ถัดมาวันที่ 14 ตุลาคมมีหุ้นอีกตัวเข้าจดในเซ็ตเช่นกันนะครับบริษัท SO นะครับ สยามราชธานีจำกัดมหาชนให้เป็น บริษัทที่ทำธุรกิจให้บริการจัดหาบุคลากรแล้วก็ให้เช่าและบริการได้แก่บริการรถยนต์และก็อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ราคา IPO เข้ามา6บาท50สตางค์ราคาล่าสุดอยู่6บาท5สตางค์ก็ถือว่าต่ำกว่า ราคา IPO นะครับถัดมาวันที่ 20 ตุลาคมนะครับมีหุ้นเข้าจดทะเบียนในตัว MAI นะครับ ก็คือตัวย่อประพัฒนะครับ PRAPAT นะครับประพัฒ หรือว่าบริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับทำ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำยาซักรีดน้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อสำหรับภาคอุตสาหกรรม นำเข้าเพื่อจำหน่ายและให้เช่าเครื่องล้างภาชนะอัตโนมัตินำเข้าและจำหน่ายสระว่ายน้ำสำเร็จรูปและอุปกรณ์ที่ใช้ในสระว่ายน้ำรวมทั้งให้บริการแบบครบวงจรเกี่ยวกับน้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะครับบริษัทพีรพัฒน์หรือว่าประพัฒน์เนี่ย ราคา IPO บาท50ราคาล่าสุดบาท25ก็ถือว่า ยังต่ำกว่าราคา IPO แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่22ตุลาคมที่ผ่านมา ตัวหุ้นที่เข้าจดทะเบียนในเซ็ตนะครับ ก็คือเป็นตัวหุ้นที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่มากๆนะครับก็คือบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือตัวย่อ SCGP เข้าจดทะเบียนในเซ็ตด้วยราคา IPO 35 บาทราคาล่าสุด 35 บาท 75 สตางค์นะครับเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจในลักษณะของ Holding Company นะครับ โดยมีธุรกิจหลักในการให้บริการโซลูชันด้าน บรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรซึ่งแบ่งเป็น2สายธุรกิจหลักก็คือ 1. สายธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรและ 2 สายธุรกิจเยื่อและกระดาษนะครับรวมถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องนะครับก็เข้ามาไซส์ใหญ่แล้วก็ คนให้ความสนใจมาก ทีเดียวสำหรับตัว SCGP และตัวสุดท้ายล่าสุดที่มีการจดทะเบียนในตลาด MAI ก็คือตัว D House ตัวย่อ DHOUSE D House หรือว่าบริษัท D House พัฒนาจำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยเพื่อขายในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีโครงการอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับราคา IPO 60 สตางค์ราคาล่าสุด 62 สตางค์เพิ่ง IPO เข้ามาเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับรวมแล้ว หลังจากที่ มีสถานการณ์โควิดต่างๆนะครับ จน กลับมาสถานการณ์กลับมาทำให้มีหุ้นเริ่มทยอย IPO เข้าตลาดมาได้เนี่ยมีหุ้น IPO ทั้งหมด 13 ตัวเป็นอยู่ใน IPO ในเซ็ต6ตัว IPO ใน MAI 7 ตัวนะครับ มีหุ้นทั้งหมด 3 ตัวที่ ราคาล่าสุดยังต่ำกว่าราคา IPO ก็คือ SO ETC แล้วก็ประพัฒน์นะครับนอกนั้นถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีราคาล่าสุดอยู่สูงกว่าราคา IPO นะครับก็ โดยเฉพาะ ตัวที่ร้อนแรงในตลาดเซ็ตก็ได้แก่ตัว STGT ซึ่งราคา IPO 34 บาท ราคาล่าสุด 88 บาทส่วนในฝั่งของ MAI บริษัท IIG นะครับ IPO 6 บาท 60 ราคาล่าสุด 18 บาท 90 สตางค์นะครับก็เอามาอัปเดตกันให้ฟังสำหรับตัวหุ้น IPO นะครับพอดีไปเห็นข้อมูลน่าสนใจว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่มีหุ้น IPO เยอะจริงๆนะครับแล้วก็เลยมาลองย้อนให้ฟังว่าแต่ละหุ้นทำธุรกิจอะไรกันบ้างราคา IPO เข้ามาเท่าไหร่กันบ้างและก็ราคาล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่จะไปติดตามดูในหุ้นต่างๆเหล่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ